สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูคูโบต้า M6040SU นะครับ ปี53 นะครับ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์ดี
ครับเดิม
คลัตช์เดิมครับ คันนี้ก็ราคา 355,000 บาท นะครับ ก็ ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ฟังเสียงเครียด
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆเลยครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับผม ครับเดิมนะครับครับผม เสียงเครื่องก็นุ่มๆเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่หาใช้งานก็ เหมาะเลยครับผม เครื่องเดิมเกียร์ดี คลัตช์เดิม เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่บ้านตาแหลวอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผม
ของหน้าใช้ได้ปกติ
ล้อหน้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ขับเคลื่อน4ล้อได้หมดครับ
เดี๋ยวได้ยกมือ หน้าแน่นแน่น
ล้อหน้าแน่นๆอยู่นะครับผม
แน่นอยู่ ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ครับผม ก็มี เปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่สองข้างนะครับ
ก็ถือว่าไม่รวมเยอะครับรถใหญ่
รถใหญ่นะครับ ก็ ไม่หลวมเยอะนะครับ
ประมาณนี้ก็
ประมาณนี้ก็ใช้งานได้
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับขนาดรถเล็กยังรวมใช่ไหม
นานแล้วครับ รถเล็กก็หลวมกว่านี้เลย สีเดิมครับ สีเดิมไม่ทำสีนะครับ ฐานก็ตามนี้เลยครับ
ครับ
ฐานตามสภาพ คัดท้ายไม่มี ใบก็ แตก หนึ่งใบ สองใบสองบินเฉยๆ ท้ายครับ
มึงเครื่องไป ถ่ายเครื่อง
เคยเห็นไหม ข้างนี้ยังไม่แกะนะครับ
ถ่ายเท่านี้ก็พอแล้ว ก็บ่ได้เปิดไอเบิ่งวะ เดี๋ยวเอาไม้ปะ ลืมมึงไอปะ
เครื่องสวยๆเลยนะครับอันนี้
ไอไม่ดัน
ไม่อายไม่ดันนะครับ
เดี๋ยวจะติดเครื่องมึง
เดี๋ยวนี้ติดเครื่องดูก็ได้ครับไม่อายนะครับ ไม่อายนะครับผม เครื่อง ดีเลยครับอันนี้ ใช้งานได้เลยนะครับผมเติมน้ำมัน
โทรมาวะ
ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ